ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนักเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะวันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะผู้คนก็หลั่งไหลกลับไปบ้านเกิดกันจำนวนมากนะทำให้ข่าวคราวเกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับอาชีพนั้น เงียบหายไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะในฐานะที่อยู่ในวงการข่าวเกษตรมายาวนานเป็นสิบสิบปีและเป็นสื่อมวลชนมาสามสิบกว่าปีนี่นะเราก็หาเรื่องราวเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเกษตรมาเล่าสู่กันฟังนะวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของ กล้วยคาเวนดิชฮะ กล้วยคาเวนดิชนี่ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่าเป็นกล้วยหอมเขียวนะฮะเป็นกล้วยหอมที่มีการบริโภคทั่วโลกอยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะส่วนหอมทองนั้นส่วนใหญ่และจะบริโภคในประเทศไทยและก็ประเทศญี่ปุ่นนะแหล่งใหญ่ที่สุดที่ปลูกกล้วยคาเวนดิชนั้นอยู่ที่ เอกวาดอร์ฟิลิปปินส์แล้วก็อยู่แถวลาตินอเมริกาเช่นคอสตาริกา โกเตมาลาเป็นต้นฮะเพราะว่ากล้วยชนิดนี้ทำไมเขาบริโภคกันเยอะนะ เพราะเป็นกล้วยที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะฮะก็มีอ่า ก็มีคาร์โบไฮเดรตตัวนี้นะฮะมีคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายต้องการนะเป็นแป้งดีนะฮะแล้วก็จะมีอ่าฟรุกโตสซูโตสและกลูโคส ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานได้รวดเร็วจะเห็นได้ว่านักกีฬาเทนนิสที่เล่นกีฬาเหนื่อยๆนะฮะโค้ชนี่จะให้กิน กล้วยคาเวนดิชนี่นะฮะ ก็เพราะว่า มันให้พลังงานได้รวดเร็วนะนอกจากนี้ยังคุณค่าทางโภชนาการอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง วิตามิน เอ นะฮะรวมไปถึงเบต้าโกรฟีนนะฮะแล้วก็เนี่ย มากมายนะแล้วก็ที่สำคัญเปลือกนี่นะเนี่ย เปลือกตัวนี้นะ เปลือกพอปอกเสร็จขึ้นมาถ้าเกิดใครเป็นผื่นคันเมล็ดกัดต่อยเนี่ยถูได้เลยนะถูหาเป็นยาได้นะแล้วก็เนื้อกล้วยเนี่ยก็สามารถให้อ่าเป็นยาที่ ป้องกันการปวดท้องท้องอืด แล้วก็ทำให้อุจจาระง่ายขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีประจำเดือนกินแล้วดีนะตัวนี้นะแต่ก็ยังบอกนะประเทศไทยเรานั้นยังปลูกน้อยเพราะคนไทยเรายังนิยมกล้วยหอมทองอยู่แต่ว่าไปต่างประเทศนั้นเขาจะถามถึงด้วยคาเวนดิชนี่นะกล้วยคาเวนดิชนี่แต่บอกว่ากล้วยคาเวนดิชนี่ปลูกก็ไม่ง่ายนะที่จะให้ตลาดต้องการต้องดูแลเพราะว่าผลนี่ดกมากนะบางต้นเนี่ยเชื่อไหมฮะ สิบห้าหวีก็มีนะผมก็ไปปลูกที่สวนแสวงหาที่อ่างทองนะ บางครั้งต้นก็หักเพราะมันหนักเราก็ไม่เคยดูแลเท่าไหร่บางครั้งก็ก้านนี่นะก้านนี่หักดื้อๆนะฮะนี่นะเราไปดูครับที่สวนแสวงหาดูครับ ที่เห็นนี่ก็คือกล้วยหอมคาเวนดิชฮะเอามาปลูกอันนี้พันธุ์ตัวนี้นะเอามาจากของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งที่มาจากชลบุรีนะ เอามาตอนนั้นคือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ว่าเนี่ยเขาก็จะ อาจะปลูกกล้วยหอมเพื่อส่ง ไปยังประเทศจีนกับบริษัทโดนะฮะแต่ตอนนี้ โครงการนี้อาจจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบก็เห็นเงียบไปนะฮะแต่ผมเอาต้นกล้าพันธุ์มามาปลูกไว้นะหลายต้นนะนี่นะ เนี่ยนะดกมากลูกใหญ่ด้วยนะเนี่ย นี่นะ มันสุกมันแก่พอดีนะเนี่ยแก่พอดีดูดิไม่ไม่รอบนะใหญ่ มันแก่พอดีก็กะว่าจะมาตัดเผอิญว่าเมื่อสักครู่นี้พายุมันก็แรงมันหักเองฮะหักดื้อๆนะเนี่ยไม่ได้ตัดฮะ หักล้มลงนะนี่ฮะ นี่ลักษณะที่มันหักเนี่ย เนี่ยก็ปลูกกันหลายต้นนะ ไปอีก ต้นนี้ก็เยอะนะ เนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะตรงไม้ค้ำนะไม่ไม่ค้ำก็มาล้ม อันโน้นผมเอาไม้มาค้ำอยู่หลายอันนะ อันนี้คือแต่ว่า วันนี้ขึ้นมาพอค้ำขึ้นมามันก็หักหัก ที่ ที่ช่วงนี้นะหักตรงนี้เลยนะหักก็ร่วงลงมาพอดีฮะ นี่นะ
ใช่แล้ว
นี่นะหนักต้องแบกกันสองคนนะเนี่ย นี่ที่เราปลูกกันที่สวนแสวงหานะที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะ เอาแล้วทำไมหันหน้าไปทางนู้นทำไมมันนี่เดี๋ยว <laughs> นี่นะมันหักลงมานะนี่ นี่นะที่ปลูกกัน นี่ขนาดใหญ่นะฮะ ก็ส่วนฝั่งโน้นก็ยังมีอีกหลายต้นฮะปลูกนี่คือ วันหยุดบรรยากาศสบายๆ ที่สวนแสวงหานะก็มันอยู่นี่สี่วันแล้วนะ สี่วันแล้วสามคืนคืนนี้คืนที่สี่ นะก็ พอดึกดึกดื่นๆขึ้นมาก็วิววิวอยู่นิดนึงเพราะว่า เราคนอยู่ในกับ ผู้คนมากมายอยู่ในชุมชนนะในกรุงเทพอยู่ในชุมชน ก็พบปะกับคนมากหน้าหลายตาพอมาอยู่นี่เงียบๆแต่ก็ดีนะไม่ร้อน วันนี้ฝนตกมานะฝนตกสองวันติดๆนะนี่คือกล้วยคาเวนดิชฮะกล้วยหอมที่ ทั่วโลกคนนิยมบริโภคกันฮะนี่นะ